ก่อนทุ่ม
ทีนี้ยกก้นขึ้นช้าๆ หนุมานฟาดกุมภัณฑ์ ที่มา หลังจบสงครามลงกา และท้าวจักรวรรดิ พิเภกบอกพระรามกับพระรักษ์ เดินทางสะเดาะเคราะห์ ใครตามติดหนุมานตามติด เข้าไปในเขตแดนที่กุมภัณฑุราชดูแลรักษาอยู่ กุมภัณฑุราชบอกว่าเดี๋ยวฉันจะจับพวกแกมากิน ทำไมกินได้ เดิมกุมภัณฑุราชเป็นเทวบุตรชื่อ สุนนท์ ไปเย้าหยอกนางฟ้าชื่อรัชนี พระอิศวรก็เลยสาปว่า เดี๋ยวแกไปอยู่ที่ถ้ำสุรการ อยู่ตรงนั้นแหละ ใครเข้ามาในเขตแดนแกแกจับกินได้ จนกว่า จะเจอพระนารายณ์ อวตารกับชาติมาเกิด ย้อนความหลังนนทกเป็นอสูรมีเรื่องราวกับพระนารายณ์ตั้งแต่ชาติปางก่อน พระนารายณ์สี่มือสังหารนนทก นนทกก็เลยบอกว่า มือเยอะกว่าเลยชนะ ชาตินี้นนทกก็เลยกลับมาเป็นทศกัณฐ์10 มือ
10 หน้า20มือ
พระนารายณ์ ก็เลยอวตารมาเป็นพระราม พอพระรามพระรักษ์เข้าไปในเขต ที่ กุมภัณฑุราชดูแล กุมภัณฑุราชก็เลยมีอำนาจในการจับกินก็เลยไฟกันไฟ หนุมานก็เลยซัดกับกุมภัณฑ์ หนุมานก็เลยขว้าง กุมภัณฑ์ไปปะทะภูเขาขึ้นช้าๆยก ตูม ก็เลยเป็นที่มาของชื่อท่าเต็มๆว่า หนุมานฟาดกุมภัณฑุราช ปัจจุบันเราเรียกท่านี้ว่า หนุมานฟาดกุมภัณฑ์ เป็นท่าล็อกขาทุ่มในวิชามวยไทยโบราณ
ปราด
แยกสี่สายตามภูมิภาคชยาโคราชท่าเสา ลพบุรี กลมวยนี้จะเด่นอันดับหนึ่งในของสายชายาเพราะเป็นโครงสร้างการย่อต่ำในการเข้าล็อกขา
เข้าล็อกขา
ทุ่มทับ
ก่อนโครงสร้างการทุ่ม
สามขา1 2 3ย้อน ต่อ เมื่อหนุมานฟาดกุมภัณฑ์ไปซัดกับภูเขา กุมภัณฑ์สงสัยเอ๊ะทำไมองค์นี้
พลังทำลายร้างท่านรุนแรงเช่นนี้
อำนาจฤทธิ์ท่าน กล้าแกร่งจริงเทียว ก็เลยสอบถาม หนุมานก็เลยบอกว่า เราติดตามพระรักพระรามมา เอาแหละกุมภัณฑ์ได้ทีขอเข้ามาหนุมานแล้วให้หนุมานพาไปเฝ้าพระรามแล้วก็กราบทูล เมื่อได้ถวายบังคมคำสาปก็เลยเสื่อมลง กุมภัณฑ์ก็เลยกลับเป็นเทวบุตรชื่อสุนนท์บินกลับไปเขาไกรราส
ไกรลาส
ก้านคอมา